สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตสัมมปะนิธิจะเอตมังคารมุตตมังภะหุสัญจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสะสังคโหอนากุราจกมันตาเอตมังคารมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจัตยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตมะอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุถีจักตัญญุตากาเรนะธรรมสวนะเอตมังคารมุตตมังขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะ ทัสสนังกาเรนะธรรมสากัจฉาเอตมังคารมุตตมังตโปจะพัมมาจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิหระชังเขมังเอตมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพทมะปะราชิตาสัพพทโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตตังอิทังวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินา เตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัตตสตังปสัทธจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุทินนานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามานาสาทเพนนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิขยาหารธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนาวังนาทิสัมภวังววิรัตจิตตายะติเกภวสมิงเตกินาพิชาอวิรุธิฉันทานิพินทนิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาจิตังอปชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตามิตังเตนะภควตาชานะตาปัสสตะอรหัตสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนามาปรมะปารายมาอิติกิริ รายมาปิตกะสัมปทานเนนามาตะเกตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพระพรูปตายมาสมโนโนคะรุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยถาอิเมธัมมาอกุสระอิเมธัมมาสวัชชะอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตันติอัตตตุเมเหปัจจเหยทิทายะธาตุเมอัตตา อัตตนาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุสระอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา หิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตตมปปมายุงชารูปนิตัสสนะสันติสตานาเอตังพยังมาระเนเปขามาโนปุญญานิกายลาทัสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมปปมายังชารูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมาระเนเปขามาโนโรกามิสังปัจฉเหสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินดติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินดติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินดติทุเขเอสมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกทานาเมเกทุ ติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมทาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสารานังยันติปปตานิวานานิจะอารามารุขเจตยานิมานุสาพยตชิตาเนตังโคสารานังเขมังเนตังสารานามุตตะ มังเนตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจะอัตถังคีกังทุกขุปัสสามะคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวัคคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทธามนุปรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเจวกิจจัตมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตนามาหิหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพิณปัญจเวกขณปาฐะชราธรรมมิชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมิพยาธิงอนาติตาเรามีความ เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมิมรณังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสกรรมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสมิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินังปัญจเวกิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังรักันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภารปตตาปัญเจกานันจะยังพรังนันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธามยังปัตติทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนาภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวากาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภาวะสังเสทชาตาอาทาโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคาราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันทมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาสิทานิกัตตัสสายานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุสัตตานันตปะ มานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐาเมจับยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสัตตาทิฏฐันติโลกัสมิงเตกุมมา จตุโยนิกาปเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสายังเยจิมังนัปปชานันติเทวาทิสังนิเวทยุงมะยาทินานะปุญญานาอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอาเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นผู้ละเป็น ที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่น ที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเป็นเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ